สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวของไวรัสโควิด -19 ที่มีผลต่อวงการไอทีอีกแล้วนะครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างไปดูกันเลย ตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ก็ Apple และ Google ตอนนี้จับมือสู้โควิด -19 นะว่าเป็นการจับมือกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยการจับมือครั้งนี้นะก็เตรียมปล่อยเครื่องมือช่วยติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงติดโควิด -19 นะครับ โดยจับมือกันให้ทั้ง2 OS นี้สามารถเชื่อมต่อหากันได้และเก็บข้อมูล คนที่เราเคยอยู่ใกล้หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์เข้าในเครื่องให้อัตโนมัติผ่านเทคโนโลยี BLE ย่อมาจาก Bluetooth Low Energy นะฮะ เมื่อไหร่ที่พบเจอนะว่าใครติดเชื้อแล้ว ระบบก็จะแจ้งเตือนไปที่คนที่มีความเสี่ยงให้รู้นะฮะพร้อมกับข้อควรปฏิบัติต่างๆ นั่นเองนะฮะ ช่วงโควิด -19 ทุกคนต้องกักตัวตอนนี้ YouTube เปิดตัว Learn at Home นะฮะ รวมวิดีโอการศึกษาสำหรับเด็กหาความรู้กันได้ฟรี โดยเนื้อหาของวิดีโอเหมาะกับเด็กที่อายุก่อนเข้าอนุบาลไปจนถึง 13 ปีขึ้นไปเลย เรียนฟรีแล้วที่นี่ก็เรียนฟรีอีกนะฮะ เรียนถ่ายรูปฟรีกับ 10 คอร์สออนไลน์จากนิคอนนะฮะ ตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยงานนี้มีถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้ ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปเก่งๆก็รีบไปเรียนกันเลยนะฮะ เพราะว่าเขามีให้ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้น ก็นับว่าเป็นกิจกรรมแก้เบื่อในช่วงโควิด -19 ของหลายๆคนได้นะ เผลอๆถ่ายเก่งมากเลยนะฮะ วิกฤตโควิด -19 หมดไปปุ๊บอาจจะกลายเป็นช่างภาพก็ได้นะฮะ ตอนนี้ True AIS dtac กลับมาเปิดศูนย์บริการในห้างแล้ว พร้อมมาตรการคุมเข้มป้องกันโควิด -19 Google เปิดข้อมูลสถิติช่วงโควิด -19 พบคนไทยเข้าออฟฟิศน้อยลง 21% อยู่บ้านเพิ่มขึ้น 16% นะฮะ แล้วก็การเดินทางลดลง 61% เลยทีเดียว Apple เริ่มผลิต Face Shield แล้ว คาดสามารถจะส่งให้แพทย์ได้สัปดาห์ละ 1 ล้านชิ้น บิล เกตส์แนะนำให้สหรัฐปิดประเทศ 10 สัปดาห์ เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโควิด -19 และเตรียมสร้างโรงงานผลิตวัคซีน 7 แห่ง ช่วงนี้พักสักครู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อครับ กลับมาช่วงที่2นี้นะฮะเราไปดูข่าวของ PlayStation 5 สักหน่อยดีกว่านะฮะว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังรอคอยกับการมาของ PlayStation 5 เครื่องเล่นเกมคอนโซลรุ่นใหม่จาก Sony กันอยู่และดูเหมือนว่าทาง Sony ก็ จะรู้นะฮะก็เลยค่อยๆทยอยปล่อยของใหม่ออกมาทีละนิดทีละนิดนะฮะก็เหมือนกับจิ๊กซอว์นั่นแหละนะล่าสุดก็ได้ทำการเผยโฉมจอยเกมใหม่ของPlayStation 5 นะฮะที่มีชื่อว่า DualSense Wireless Controller นะฮะที่จะเน้นไปที่การตอบสนองขณะเล่นเกมเป็นหลักนะฮะก็จะมีระบบสั่นที่ให้ feeling ในการเล่นเกมสมจริงมากยิ่งขึ้นเหมือนกับเข้าไปอยู่ในเกมส่วนคนที่ อยากได้ PlayStation 5 ตอนนี้กำหนดวางจำหน่ายอยู่ที่ปลายปีนี้ Intel ประกาศวางจำหน่าย CPU Gen 10 หรือว่า Comet Lake S สำหรับ Desktop PC โดยจะเริ่มเปิดตัวในวันที่ 30 เมษายนนี้ ก่อนที่จะจำหน่ายจริงในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ Apple เตรียมเปิดตัว MacBook Pro 13 นิ้วเดือนหน้าคาดมาพร้อมจอ Mini LED และ CPU Intel Gen 10 Ice Lake คีย์บอร์ดเป็นแบบขากรรไกรด้วยนะฮะ เริ่มลงทะเบียนไปแล้วรับเน็ต 10 กิกตั้งแต่ 10 เมษายนเวลา 8 นาฬิกานะฮะก็ โดยสามารถรับได้ถึง 30 เมษายนนี้แปลว่าตอนนี้ยังมีเวลารับกันอยู่นะฮะโดยที่วิธีการกดรับนะฮะให้กดดอกจัน170ดอกจันเลขบัตรประชาชนสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกแนะนำเทคนิคให้ใช้เน็ตได้นานก็คือกดรับวันที่อินเทอร์เน็ต ค่าคงเหลือของอินเทอร์เน็ตนะในรอบบิลนี้ใกล้จะหมดก่อนฮะแล้วเราค่อยกดใช้10 กิกตอนนั้นนะจะใช้ได้ยาวนานขึ้น ปิดท้ายนี้ไปที่เรื่องการโจมตีแต่ไม่ใช่การทำสงครามนะฮะแต่เป็นการสร้างฟีเจอร์มาดึงดูดคนใช้นะฮะก็โดยตอนนี้นะ YouTube เตรียมเปิดตัว Shorts โดยตัวนี้นะฮะจะเป็นการทำให้ทำวิดีโอสั้นๆบวกกับเพลงประกอบคลิปนะฮะ โดยพูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่า YouTube จะไปท้าชนกับใครเพราะตอนนี้กระแสของ TikTok มาแรงมากๆเลยนะฮะในช่วงของการกักตัวแบบนี้เนาะก็ถ่ายวิดีโอกันแก้เครียดอะไรอย่างนี้นะฮะจากการคาดเดานะฮะ YouTube อาจจะได้กระแสที่ดีกว่านะครับ เพราะมีลิขสิทธิ์เพลงที่เยอะกว่าอยากถ่ายด้วยเพลงอะไรก็ถ่ายได้เยอะกว่านะฮะในขณะที่ TikTok นะมีลิขสิทธิ์เพลงจำนวนที่ไม่เท่ากับ YouTube ก็อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องเพลงบ้างนิดหน่อยนะฮะก็อาจจะเยอะด้วยบางครั้งนะฮะ ถ้า YouTube ลงมาทำอาจจะรุ่งก็ได้นะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่กำลังสดอยู่ตอนนี้เลยนะฮะ ช่วงนี้ชมรอบโลกไอทีนะฮะแล้วรายการโลกไอทีลาคุณผู้ชมไปเลยนะฮะส่วนช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารในประเทศกันแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ Facebook เพิ่มฟีเจอร์ Quiet Mode ตั้งเวลาพักผ่อนและหยุดการแจ้งเตือน Instagram เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ส่งข้อความ Direct Message บนเว็บเบราว์เซอร์ได้แล้ว Netflix เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ตั้งรหัสผ่านของแต่ละโปรไฟล์ได้พร้อมฟีเจอร์ป้องกันเด็กดูคอนเทนต์ไม่เหมาะสม Microsoft Edge ขึ้นแซง Firefox เป็นเบราว์เซอร์ที่มีคนใช้งานเยอะสุดรองจาก Chrome